อาจารย์ยาวดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากหาบน้ำให้วัว
เอาไม่ใช่หาบเลขบ่
โอ้หาบน้ำ
หาบน้ำให้วัว
ครับ
โอ้หาบน้ำให้วัวต้นอาจารย์ยาไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ครับ
โอ้ ยังไม่ได้ตามเลยงวดที่แล้วเข้าเต็มๆใช่ไหม
ครับ
วิ่งสาม
วิ่งสาม
โอ้งวดนี้ได้ยัง ปล่อยแล้วเอ็นกับลงหมดแล้ว
แล้ว ครับได้แล้ว
ปล่อยตัวไหน
ได้วิ่งแปด
ฝันดีไหมอ่ะนะโอ้แต่มันย้อนแสงนิดนึงไม่เป็นไรหน้าอันโอ้ ฝันว่าจากไหนงวดนี้ฝันว่าจากไหน
โอ้ ฝันว่าตาบอกให้เล่นแปด
ตาบอกเล่นแปด
ครับ
ตามีหรือตาจันตาเซโอตาเซไม่ใช่
แต่ซี ครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมตาเซเหมือนเดิม
ครับ ครับ
โอ้เล่นแปด
เป็นแปด
แปดตัวเดียวนะ
พอให้แปดตัวเดียวเองให้เลขวิ่ง ให้ผมจับเอาเอง
อืม
ครับ
อ
บอกไว้นั่นืให้ผมจับเอาให้
ม อืม
จับให้ FC เหมือนเดิม
อืม
นะ
จับแปดเป็นแปดอย่างนะ
มันมี82
82
84 8 85
84 85 86
86ครับ
วิ่งแปดอย่างเดียว
วิ่งแปดอย่างเดียว
โอ้โหวิ่งแปดนี่ครับ
แต่สามตัวผมให้486
486
ครับสามตัว486ไปดู
ฟัน ต่องวดเลยบ่
ครับสองงวดเลย
ต่องวดเลย
ครับ
ครับอ่ะฟันต่องวดนี่อาจารย์ยาหลักกิโล
ครับ
นะครับ มาแล้วแปดวิ่งแปดชอบแปดนะครับ
ครับชอบแปด วันนี้ชอบแปด
งวดที่แล้วชอบสามก็มาสาม
ชอบสาม ครับ
ทุกเลขได้ไหมงวดที่แล้วได้ไหมได้บ้างไหม
ไหนผมไม่ได้ซื้อ
บอกอย่างเดียวไม่ซื้อ
ครับโบอย่างเดียวไม่ซื้อไม่ซื้อเราเลขตัวเองผมซื้อเดี๋ยวมันเคลื่อน
เคลื่อนอ๋อ
ครับ
ครับ
หลายครั้งแล้วผมลองดูแล้วมันหลายครั้ง
พอซื้อปลาเคลื่อนนะ
ต้องให้ FC ซื้อผมก็ซื้อไป
ครับ
อย่างอื่นไป แบบนี้
อาจารย์ยาต้องโจใหญ่ๆนี่ครับ FC นะครับอ่ะ
ครับ
นี่ครับอ่ะ
เนี่ย
มาแล้วนี่โอ๊ก
นี่ก็
ฝันจังไดคือบอก
นี่
มีคอ
มีคู่ มีคอนะครับ
มีคอแล้ว
มีคอมีคู่ <coughs> มีคอ
2567
67
วิ่ง
<coughs> วิ่ง
แปด
แปดตัวเดียววิ่งแปดนะครับ FC
แปด
วิ่งแปดนะครับ
แล้วก็ จับคู่ให้82 84
โอ้ท่านยังไม่ให้อีก FC อ๋อ
อยากได้นั่นแหละ
หลวงปู่ธุดงค์มาบอกเลข
ครับ
เดี๋ยวท่านจะ
แกจะได้ ไฟเข้าวัดไฟแผงโซลาร์เซลล์นะเข้าวัด
แก จะได้ไฟแต่ว่า FC ยังไม่ได้ซื้อ
แกมาโปรดให้
งวดนี้แหละอ่ะให้
ดูงวดนี้
ให้แก ให้แม่นๆหน่อย FC จะได้ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ไปเข้าวัด
ครับ ครับ
บางทีถ้าถูกเยอะๆเดี๋ยวทิศพันธ์จะได้ไปดู
ยังไม่ได้ไปดู
วัดยังไม่ได้ไปดูวัดของท่านเลยว่าท่านอยู่แบบไหนท่านชวนไปเดี๋ยวยังไม่มีเวลาไปครับ
เหรอ ครับ
แต่ดูงวดนี้ที่ท่านให้เดี๋ยวจะถูกก่อน
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็ท่านให้แค่3ตัวไม่เข้าเนาะเข้า2ตัวเนาะ
เข้าสองตัว
959 แต่ท่านบอกว่าบนเนาะก็เข้าบน
สองตัวบนเข้าบนเลย
ตัวเดียวไม่ต้องกลับด้วยเลย
ครับไม่ต้องกลับ95ตรงๆเลยบน
95ตรงๆเลย
ครับ
ท่านให้ทุกกี่งวดแล้วหลายงวดแล้วเนาะ
หลายงวดแล้ว
นะครับพระธุดงค์ FC นะรอติดตามเลยพระธุดงค์
พระธุดงค์ทุกวัดเนี่ยมีแต่พระธุดงค์ละให้หวยเยอะ
ไม่หวยแม่นแต่ท่านให้แม่นไหมอาจารย์ยาที่
ไม่เพราะแค่เขาแก่
แกเอายังไงนะวิธีแกเอาเลขของหลวงตาเนี่ยที่
เขาว่าสวดเหมือนกัน แกก็สวดเหมือนกัน
แก แต่แกทำในที่ลับไม่ให้ใครเห็น
ครับที่ลับไม่ให้ใครเห็นหรอก
แต่ไทย
เงียบๆแกเงียบๆครับแกไม่ให้ใครทำ
แกก็ไม่ให้ถ่ายทำเนาะ แต่ วันนั้นก็ถ่ายทำเสียงแกนิดนึงแกท่านก็คุยอยู่
ครับ
นะครับเดี๋ยวงวดนี้จะตามให้อีกเด้อเลขพระธุดงค์
ครับ
เลขพระธุดงค์แต่ตอนนี้เอาเลขอาจารย์ยาไปก่อนนะครับ
ครับ
ตาเซนะครับบอกว่าให้วิ่ง8นะครับวิ่ง
ครับวิ่ง8
8
วันนั้นวิ่ง3
ตอนนั้นวิ่ง3เข้า
ครับ
วันนี้งวดนี้วิ่ง8นะครับ
วันนี้วิ่ง8
8 2 8 4แล้วก็8 5 8 6 3ตัวก็4 8 6ก็ตัวเดียวกันแค่เพิ่ม4เข้ามาเนาะ
ครับ ครับเพิ่ม4
เพิ่ม4เข้ามานะครับ
วันนั้นวิ่ง3
วิ่ง3เข้าเต็มๆวิ่ง3นี่ให้ตรงงวดเลยใช่ไหมตอนนั้น
ครับ ให้ตรงหมดเลย
เลขออกปุ๊บไล่สดอยู่เลยใช่ไหมแล้วก็ปล่อยเลย
ครับปล่อยเลยครับปล่อยเลย
เอ๊ะตอนนั้นตาจัน ตาเซบอกตอนนั้น
เซเหมือนเดิม
ตาเซบอกให้เลขตั้งแต่เลขยังไม่ออกเลยใช่ไหม
ครับก็ฝันก่อนแล้ว
ฟันก่อนบอก
แกบอกไว้ก่อน อันนี้ก็เหมือนกัน แกว่าจะหวยออกจะออกพรุ่งนี้แกบอกเลย
แกบอกไว้เลยว่า
พอดีสว่างมาหวยออก
แกบอกไว้ก่อนเลยว่าเลขงวดต่อไป
ครับบอก ครับ
คือให้ก่อน
ให้ก่อน
เลขออกนะ
ครับให้ก่อนเลยครับ
ต่องวดเลยให้ก่อนเลขออกนะครับ คอยดูว่านี่คือให้ก่อนเลขออกเหมือนกันเหมือนกับ3มานะวิ่ง
ครับ
3ให้ก่อนเลขออก
ครับ
นะครับคอยดูว่างวดนี้จะให้ก่อนเลขออกอีกหรือเปล่าน่าจะให้เหมือนเดิมเนาะ
แต่งวดก่อนนั้นให้วิ่ง8เหมือนกัน แต่ดังเกินเนาะ
เลยไม่ออก
เลยไม่ออก คอยดูงวดนี้มันจะดังไหมวิ่ง8
ไม่รู้ว่าวิ่งเป็นไม่รู้ทางไหนบ้างนะครับเนาะ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่
ลมดัง
มันดัง
ครับ ที่ว่า เลขที่วันนั้นเหมือนที่ผ่านมาในวิ่ง3เนี่ย ผมว่า35ปล่อยก่อนเขาเลย ปล่อยก่อนเขาน่าจะยังดังเหมือนเดิม ดังจนไม่ให้ออกอีกว่าอั้นแล้ว2 วันอั้นอีก
โอ้โห
นี่ยังไม่รู้ข่าวเลยว่าเป็นแบบไหน
อันนี้ยังไม่ได้ดูเลย
ครับ ผมยังไม่ได้ดูมีโทรศัพท์หรอก
อืม
ฟังข่าวเขาพูดเนาะ
อืมได้ยินแต่เขาพูดมา
ดัง ว่าดังตัวนี้ตัวนั้น มาดูก่อน
อ๋อ แต่ถ้าอาจารย์ป้อมอยู่ก็คือดัง <laughs> อาจารย์ป้อมให้ดูตลอด <laughs> ครับอ่ะ
อันนี้ก็ได้ จริงว่าหลานว่าอาจารย์ป้อมส่งหวยมาเหมือนกัน
อ๋อ
ผมไม่ได้ดู
ยัง ตอนนี้ยังไม่อยู่นะครับไม่รู้จะมาวันไหนเนาะ
ไม่รู้
ครับ
โทรมาทุกวันแหละแต่ไม่รู้จะปรับแบบไหนแล้วแอะแอะแอะฟังไม่ออก
อืม จะโทรหา
ที่ก็ถ้าอยู่ด้วยกันแบบนี้รู้หน่อย
ทำไมทั้งหมด
เขียนเลขให้อ่านให้ดู <laughs> เห็นตัวหนังสือ
ครับอ่ะโอเค
ครับ
FC เนอะนี่ครับเรียกอาจารย์ยานะครับก็ประมาณนี้นะครับเขียนให้แล้วอาจารย์ยาหลักกิโล
นี่ อยู่ตรงนี้เองนี่ เลขอยู่ตรงนี้เอง
โอ้
นี่
โอ้
ข้างหลังนี่
นี่แหละนี่แหละ ไม่ต้องดูที่อื่นแล้วนี่
นี่แหละ นี่
นี่ใช่ไหม
ครับ
นะหรือ FC เลยครับ
หันไปทำไมถึงเจอเลยเนาะ นั่น
ตรงกันไหม
ตรงกันเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรนี่แหละมันอยู่ในป้ายแล้ว
ไปพูด เหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
วิ่ง8นะครับ FC วิ่ง8เด้องวดนี้ งวดประจำวันที่1 มีนาคม 2567นะครับเลขอาจารย์ยา ตาเซ บอกตั้งแต่ต่องวดเลยให้วิ่ง8เด้อหลานเด้อ ให้วิ่ง8นะครับใครชอบก็วิ่ง8นะครับ
ครับ
งวดที่แล้วให้วิ่ง3ก็เข้านะครับ งวดนี้ให้วิ่ง8นะครับก็น่าจะเข้าอีกนะครับลองดูครับเลขอาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ FC เด้อ โอเคอาจารย์ยามีอะไรจะฝากไหม
ไม่มีแล้วครับ
ก็
ครับเป็นแนวทางเฉยๆครับ
นึกจะฝากเงินฝาก เป็นแนวทางเด้อ FC เด้อครับ
ครับ
ตามต่อไปนะครับอาจารย์ยาหลักกิโลนะครับขอบคุณอาจารย์ยามากครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แตง